ครับผมไมค์ครับ วันนี้ครับผมก็จะมาทำการรีวิวขนมนะครับ นี่ครับ อันนี้ครับก็คือขนมเบนโตะนะครับ เบนโตะรสซอสพริกขั่วหมึกย่างนะครับ นี่ครับ อันนี้มันเป็นหมึกนะครับ นี่ครับ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น แล้วก็ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ คือว่าเนี้ยเป็นอันโปรดของผมเลยครับ อันเนี้ยขนาดมันยังเผ็ดๆเลยครับ คือว่าบอกเลยว่าเผ็ดๆและกินแล้วมันอร่อยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับ ทำหน้าแล้วเนี่ย เผ็ด มันต้องเผ็ดน่าดูแน่ๆเลยเพื่อนๆ อะไรเนี่ย โอเค หล่น เริ่มเผ็ดแล้วครับเพื่อนๆ บอกเลยว่าอันนี้มันกรอบนะครับเนี่ย โคตรกรอบ No reaction โคตรเผ็ดเลยเพื่อน แบบคนกินเผ็ดไม่ได้ก็ห้ามไปเลียนแบบนะครับ คืออันนี้ผมยังพอได้อยู่ เดี๋ยวผมจะไปล้างปากก่อนนะครับ โอเค จบแล้วครับ สำหรับชอบไลค์แชร์ subscribe ช่อง Royaekmai channel หลังตีนด้วยครับ คือว่าคลิปนี้ครับผมบอกเลยว่า บอกว่าโคตรเผ็ดเลยครับเพื่อนๆ คือเหมือนกับว่า ใส่พริกแคโรไลนาริปเปอร์เลยครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดพริกแคโรไลนาริปเปอร์เนี่ยผมกินไม่ทันหมดก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ ผมคงตายก่อนเลยครับเพื่อนๆ คือว่าผมหมายถึงว่าผมคงเผ็ดตายก่อนแหละ โอเคขอแค่นี้นะครับสำหรับใครชอบเบนโตะรสนี้ซองแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ผมก็ชอบเหมือนกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ช่องมา channel คนจีนจีนด้วยครับ แล้วก็ผมครับบอกเลยว่า ผมชอบเบนโตะทุกรสเลยนะครับยกเว้นแบบซีฟู้ดนะครับเพื่อนๆมันแบบว่าไม่ค่อยเผ็ดนะ มันดูเหม็นๆหน่อย มันตัวแบบว่ามันเป็นซีฟู้ดนะครับโอเคขอแค่นี้นะครับในเซียอะไรเคยอยู่อื่นทุกคนด้วยนะครับ ใจเจียนสวัสดีครับ ครับว่าคุณอย่าลืม กดติดตามช่อง Royaekmai channel หลานคนจีนลูกครึ่งไทยฮ่องกงด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ